ถ้าทำแต่พรบเราไม่ทำประกันได้ไหมคะ ตอบเลยค่ะว่าไม่ได้ เพราะอะไร เพราะพรบค่ะให้ความคุ้มครองแค่ในเรื่องของคน แต่เมื่อเกิดอุบัติเหตุทางรถขึ้นมานะคะ นอกจากคนแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของทรัพย์สินที่เสียหายอีก ดังนั้นค่ะ ในเรื่องของทรัพย์สินจะต้องใช้ในหมวดความรับผิดบุคคลภายนอกในเรื่องของทรัพย์สินของประกันภาคสมัครใจ มาช่วยชดใช้ทรัพย์สินของคู่กรณี และที่สำคัญนะคะ หากเกิดเหตุเราไปชนคนได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิตค่ะ จะต้องมีวงเงินประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญา ซึ่งพรบไม่มี มีในภาคสมัครใจเท่านั้น ดังนั้นนะคะ ประกันภาคสมัครใจ แม้ชื่อจะบอกว่าสมัครใจ แต่ครูเอ๋บอกเลยค่ะว่าไม่ทำไม่ได้ แล้วรถของเราควรจะทำประกันภาคสมัครใจประเภทไหนล่ะ ทักเข้ามาที่โปรไฟล์ได้ค่ะ ครูเอ๋ยินดีแนะนำ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล